เจ็บใจโว้
Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ น้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตมิกุ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
ร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา แก้วต่อมา ดีกรีชงมา
ขอบคุณครับ
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทางช่อง สาม กดหมายเลข สามสิบสาม นะครับ เป็นเกมโชว์ที่รวบรวมคนดังมาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิงเพื่อคนสองคนนี้ คนใดคนหนึ่งที่อาจจะกลับบ้านพร้อมเงิน หนึ่งแสนบาท แต่ หนึ่งแสนบาทนี้ต้องขอบอกเลยนะครับ ยังไม่เท่ากับสิ่งที่ออกมาใหม่ล่าสุดของเขา คุณบอลครับแหมพอมามกราคุณปล่อยเพลงเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมชอบมาก จังหวะมันได้ จังหวะมันได้ผมกับเมียเต้นอยู่ที่บ้านอ่ะกับเพลงเพลงนี้
เดี๋ยวว่าเออเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อยนะฮะ
ได้เลยเอาไปใส่เลยนะ
แต่ผมจะรอดูนะผมจะรอดูนะผม
เออ
อ่ะเดี๋ยวโทรหาด้วยมีเบอร์ด้วยเดี๋ยวโทรหา
เดี๋ยวมีเบอร์เดี๋ยวโทรหาเลย
เจ็บใจจังที่รักควายครับ
มันโดนมากเลยนะอ่ะอย่างนี้โหลดได้แล้วใช่ไหม
แต่งโดย โหลดได้เลยครับผม
โหลดได้เลยแล้วก็สามารถ
ครับไปดาวน์โหลดลิงกลางได้เลยฮะ
เพลงโหลดเพลง
โหลดเพลงและ
แต่งโดยบ๊อบบี้สาบาสิทธิ์ที่แต่งเพลงคอพับพับพับ
อ่า
ตอนนี้ฉันฝันเย็นเย็นเย็นครับผม
คนนี้คนเขาดังแล้วนะ ดีมากๆนะครับก็โหลดกันไปได้เลยแต่ตอนนี้พวกคุณนั่งดูน้องๆเขาเล่นก่อนนะ
ครับ ได้เลย
ครับผม
เพราะว่าเขาจะได้เล่นก่อนกับเกมของเราหกภาพปราบเซียน วิธีการเล่นนะครับเราจะมีเพื่อนศิลปินอยู่หนึ่งคนข้างหลังนี้ แต่ในหกช่วงเวลานะครับวิธีการคือคุณเลือกมาหนึ่งคนที่จะเป็นคนสลับภาพไปสลับภาพมามั่นใจปุ๊บวิ่งมากดตรงนี้แล้วผมจะบอกว่าเรียงเนี่ยถูกกี่ภาพ ถ้าถูกหมดหกภาพก่อนคนนี้ได้โบนัสอีกห้าคะแนนอ่ะฝั่งนี้ใครจะเป็นคนที่จะเป็นคนอ๋อ
ดูค่ะ
เอาหนูเลยใช่ไหมคะมายืนตรงนี้เลยค่ะเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่า ใครที่อยู่หลังภาพนี้พร้อมแล้วเปิดภาพ
โอ้โหเก่งขาลอยเลยโคตรจ้าบเลย ไมเคิลให้ไหมเหรอ
ปามี่
ปามี่นะฮะ
โอ้โห
คุณปามี่นะมิวสิกรู้ใช่ไหมติดตามผลงานหรือเปล่า
อันนี้ยาก
Forever Young ค่ะ
Forever Young พร้อม เตรียมตัว เริ่มครับไป อันไหนอันแรก
อันนั้นแรกอันนั้นแรก
โอ้โหนี่เขาเหมือนเขารู้เลยอ่ะ
อันนั้นอันนั้นน่าจะสุดท้าย อันนี้น่าจะอันสุดท้ายปุ๊บเดาเดา
อันนี้น่าจะสุดท้ายนะ
ลองกดก่อนลองกดก่อน
อีหนูมากดก่อน
สิบรอบสุดท้ายกดก่อนสิบกดก่อน
กดก่อนกดก่อนกดก่อน
กดแล้วนะครับถูกทั้งหมดศูนย์ภาพครับ
ใครที่มาสุดท้ายใครเข้ามาสุดท้ายใครเข้าท้าย
ไปแล
เอาใส่หมวกเอาไว้ที่หนึ่งเลยใส่หมวกอะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นถูกแล้ว
ใส่หมวกไว้หนึ่ง
แปะแปะก่อนแปะก่อนลอง
ใส่หมวกอินแดงสุดท้าย
ถูกทั้งหมดสองภาพครับ
มา
สองภาพ
เอ่ออันอันนั้นน่าจะอันแรกไออันอันนั้นแหละอันนี้แรกป่ะอันนี้อันนี้โอเคอันนี้
มากดก่อนวางแล้วมากดก่อนวางแล้วมากดก่อน วางแล้วมากดก่อน
อันนี้สีเหลืองสองสีเหลืองสองอันนั้นสี่อันนี้สี่
มากดก่อน
กดก่อนกดก่อน
ถูกทั้งหมดสองภาพครับ ยังอยู่ที่เดิมฮะยังไม่ถูก
อันนั้นอันแรก
แล้วไม่บอกด้วยภาพนะ
กดเลยกดเลยเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะอ่ะลองลองลองก่อน
ถูกทั้งหมดสองภาพครับ
ใส่หมวกอันแรกใส่หมวกอันแรกใส่หมวกอันแรก
ต้องจำด้วยบอกแล้วใส่หมวกไว้ที่หนึ่งไม่เชื่อ
สีเหลืองสีเหลืองอันสี่แล้วก็อันนั้นใส่มาเออเออ มันเหมือนยังไม่เคย
ถูกทั้งหมดสี่ภาพครับ เอาแล้ว
สี่แล้วนะเนี่ย
อันไหนสี่แล้วนะ
อันอันนี้สลับกันฉันว่าอันนี้กับอันนี้ป่ะไป
เก้าสิบวิเก้าสิบวิฮะ ถูกทั้งหมดหกภาพถูกทั้งหมดหกภาพ
เก่งอ่ะ
เอาแล้วยังอยู่ในเวลานะเก้าสิบวิถือว่าเขาเก่งมากเป็นแฟนคลับตัวยงชอบปามี่อยู่แล้วนะฮะเอาล่ะเรามาดูกันนะครับที่ถูกหกภาพนะครับอันนี้นะครับเพลงชายบอย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับอันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับคอนเสิร์ตปามี่ Barefoot Acoustic ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเพลงนวดนะฮะ อันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับนิตยสารแฮมเบอร์เกอร์นะฮะอันนี้อะไรครับเพลงอะไรครับดวงใจครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และอันสุดท้ายนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพลง
ขวัญเอ่ยขวัญมา
ขวัญเอ่ยขวัญมาเก่งมาก พวกคุณสามัคคีกันมากทำกันในเวลา แปดสิบห้า วินาที เกือบจะถึง เก้าสิบ แปดสิบห้า วินาทีครับเก่งมาก คราวนี้ฝั่งนี้เนี่ยนะครับถึงเวลาของพวกคุณแล้ว
ครับ
คุณจะเลือกใครครับจะมาเป็นคนที่จะสลับภาพ
ครับจะเป็นใครที่อื่นไปไม่ได้นะครับนอกจาก
นักคอมเหรอ
ใช่
เราวิ่งเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เป็นคนที่ว่องไวเหรอ
วิ่งไวโอ้โห
หมายความว่าออกกำลังกายตลอดผมได้ยินว่านักคอมนี่วิ่งกับพี่ตูนประจำ
เขาไปเอาข่าวจากไหนมาเนี่ยเขาไปเอาข่าวจากไหนมาเนี่ย
แต่พ่อออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ทำอะไรพ่อเล่นอะไร
ขี่จักรยาน
ขี่จักรยานทุกเช้าวันละกี่คัน
วันละสิบคัน
เมื่อเช้าปั่นป่ะ
ปั่น
กี่คัน
เก้าคัน
อ้าวแล้วคันไปไหน
สิบรอบสิบรอบ
เอาแล้วนะนักคอมอยากรู้แล้วนะครับว่าภาพข้างหลังเป็นใครพร้อมแล้ว
เดี๋ยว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 เขามาเปิดมานั่งก่อน
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ได้เลย
ได้ได้
เอานักคอมใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
เดินโชว์คิ้วทั้งวันเนี่ย
ใช่แล้วครับ ถูกทั้งหมดศูนย์ภาพนะครับ
ยังไม่ได้เล่น
ยังไม่ได้เล่นเปิดภาพ ตะกี้เป็นปามี่แล้วอันนี้
โอ้ยครับ
พี่มัมม่า
บอกเลยบอกเลย
ได้เลย
ไอบอลมาวิ่งไหม
เอาไง
มาวิ่งวิ่งดีกว่า รู้ด้วย
อ้าวเปลี่ยนได้เหรอ
สลับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ได้
ได้ไหม
เปลี่ยนได้ไหม
ได้ได้
ได้ ทำไม ได้หมดอ่ะพร้อมไหมยัง
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ง่ายกันนะ
เตรียมตัวนะ
ได้
เก้าสิบวิพร้อมเริ่มไป
นี่ล่าสุดเลยอันนี้
อันนี้บริการอันแรก
โอ้ย
ดึงเวลามั่งก็ได้บอลไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนลองเช็คดูก่อน
เออ
เช็คหน่อย
ถูกทั้งหมด
อันนี้เหมือนจำเลยรัก
สามภาพครับ
อ้าวสามภาพแล้วจำด้วยจำด้วยจำไม่ได้หรอกจำด้วยจำด้วยจำไม่ได้หรอก
พี่ว่าอันที่ห้า
อันนี้แรกกับพิงกี้
เออ
อันที่ห้าสลับไป
อันไหนพี่นี่เหรอ
อันอันที่ห้าสลับกับอันที่สองนั่นแหละนั่นแหละเอามาท้ายเลยแล้วมากดเช็คดิ
โอเคไหมพี่
มากดเช็คมากดเช็ค
ใช่ไหม
ถูกทั้งหมดสองภาพ
เยี่ยมเอาอีก
เอาเฉิมไปเอาเฉิมขึ้นไปแทนเอาเฉิมขึ้นไปแทนนี่ที่คอดคาดหัวเฉิมที่ไปแทนคาดหัวเฉิมเฉิมเฉิม
อ่าแล้วอันนี้ปั๊บ
นั่นแหละนั่นแหละไปไป
มานี่นะ
แล้วก็มาเช็คแล้วมาเช็ค
สุดยอดเอาแล้วกดเลยถูกทั้งหมดสามภาพ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
บริการใช่แล้วเฮ้ยลองสลับสองภาพนี้ดิสลับสองภาพนี้สี่กับห้าสี่กับห้าใ
นี่นะ
มันมีอยู่หน้าเดียวแต่มีปัญหากับพวกเรามาก
ช่ ใช่แล้วรีบมากดรีบมากดรีบมากด
กดเลย
รีบมา
ถูกทั้งหมดสองภาพ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่อันนี้ อันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ก่อนคุณชายใหญ่
เอามาเอามามา
อันนี้ได้อยู่ก่อนคุณชายใหญ่
หนักกว่าเก่าอีก
เออว่ะ
ฮะ
เออแล้วก็สลับกับอะไรอ่ะ
อันไหนเหรอเอ้ยเมื่อกี้อยู่
ลองเราวิ่งมากดก่อนวิ่งมากดก่อน
ใช่ป่ะ
วิ่งมากด
เอาเลยกดแล้วถูกทั้งหมดสามภาพครับ
เฮ้ย
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมสามภาพอยู่งั้นอ่ะ
อะไรวะ นี่เหรอ
พี่บอลร้องร้องเพลงใหม่ให้ฟังได้ไหมคะเพลงใหม่ร้องไงนะ
อะไรนะ เจ็บใจเว้ย
มึงจะไม่สัตว์ไอ้โอ้ไม่สนใจเลย
น้องขอเพลงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยร้องเรียงเสร็จค่อยร้อง
อันไหนไม่ใช่กับปลาทิ้งไปบ้างก็ได้
พูดมาแล้วหัวไหนพูดมา
ห้าสลับกับสามครับห้าสลับสาม
หมดเวลา แล้วตอนแรกที่ไม่คุยกับใครนะ
เออ
ผมบอกให้เขาแทบจะเรียงหกอยู่แล้วอ่ะคนเดียวอ่ะ
บอลน่ะเหรอ
เออบอลเก่งมากเลยอ่ะเรียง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 ไปผมนั่งดูโอ้โหมันจะได้ทีเดียวเลยเว้ยแล้วสุดท้ายคุณก็หันมามองและปรึกษาเทพทั้งสอง
พูดไปพี่วิลลี่ เทพ
แล้วก็เริ่มเละเทะขึ้นเรื่อยๆนี่คือชีวิตของบอลมันจะเริ่มเละเทะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อีพี่นุ้ยนี่นะตัวสลับเลยอ่ะ
หนูฟังเพลงพี่ไหม
ไปดูภาพก่อนอันไหนอันแรก
น้องเขาอยากขออันนี้ถูกต้อง
เฉลย
อันนี้ใช่
อันนี้ใช่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบริการหน้าเหลี่ยมอันที่สองนี่คือเฉิมเลย
ต้องเป็นชม
ต้องเป็นเฉิม
ใช่เล่นกับนุ่นวรนุช
อ่ะคุณมาแล้วเนี่ยคุณ
เอาแล้วชุดนั้นน่ะ
อ่า
นี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เล่นกับพิงกี้
เอา
ภาพยนตร์เฉิม
เมื่อกี้ระวังถูกแล้วนะตัวอันเนี้ย
อันนี้วางถูกแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ย้ายไปย้ายไปอันที่สามคือมัมเดียวหัวหัวเหลี่ยมหัวแหลม
นี่ อันนี้อันนี้
อันนี้
โอ้น้องเดียว
อันนี้คืออันที่
ใช่
น้องเดียว
สาม และอันเนี้ยอันที่สี่
อสูรอะไรอสูรทุกอย่างเนี่ย
ทาสรักอสูร
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วก็อันนี้ถูกบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมภาคสอง
โอ้โห บริการ
ใช่
แน่คุณชายใหญ่ อย่างนี้เลยครับถ้าเรียงแบบนี้คุณได้หกคะแนนแล้วดูจากทักษะของคุณแล้วคุณน่าจะทำเร็วกว่าแปดสิบห้าวินาทีแต่ไม่ได้
แม่เจ็บ
ทำไม่ได้
เจ็บใจจังที่รักควายเจ็บใจจังที่รักควาย
อันไหนไม่ใช่ก็ปาทิ้งเลยก็ได้
แต่ตอนนี้ บทลงโทษคือคุณต้องร้องท่อนฮุกให้น้องเขาฟังไหนร้องเลย
ไป
เจ็บใจโว้ยที่รักควายเจ็บใจจังที่รักควายอกหักโว้ยแต่ไม่ตายมีอีกไหมที่
ร้องน่ารักมาก
สะใจโว้ยแล้วยังไง อยู่ไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า
ขอบคุณนะที่เต้นเพลงพี่ขอบคุณนะที่เต้นเพลงพี่
เอาล่ะจบไปแล้วนะครับหกภาพปราบเซียนของเรานะครับได้เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางนี้ได้โบนัสไปอีกห้าคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหกบวกสามบวกห้าตอนนี้นำไปก่อนสิบสี่ต่อหกคะแนน จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับหกภาพปราบเซียนนะครับสนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ยินเพลงของคุณบอลแล้วด้วยนะฮะแต่รู้ว่าร้องเพลงกันแบบนี้เนี่ยเจ็บคอแน่นอนผมเตรียมฮอตต้าฟิวชั่นไว้ที่เคาน์เตอร์บาร์ให้ทุกคนเลยครับเชิญ
ครับทีแรกพอเปิดรูปมาเป็นพี่หม่ำนี่แบบในใจชนะแน่นอนเพราะว่าพี่ๆในทีมก็คือมั่นใจมากๆและพี่บอลก็อาสาไปเลยนะครับเพราะว่าทั้งสามคนก็เป็นตลกทั้งหมดเลยนะครับเราได้พี่หม่ำมาด้วยสำหรับเกมนี้นะครับไม่ชนะไม่เป็นไรนะครับแต่เกมหน้าเจอกันแน่นอนไม่ออมมือแล้วนะ